สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาทดสอบสนูใบหวายเนาะครับเนาะ สนูใบหวายของเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม คัน 180 เซนติเมตรนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลองฟังกันเบิ่งครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด เป็นสนูหวายสูตรหัวโล้นนะครับ ถักเข้าร่องบ่าเรียบร้อย ผมลองฟังดูครับผม เสียงจะเป็นยังไง ผ่านหรือไม่ ครับพี่น้อง เสียงก็ประมาณนี้ครับ สำหรับสนูใบหวาย คัน 180 เซนติเมตรนะครับเนาะ ใบโต 14.5 มิลครับผม ของเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม ใส่ประกับเรียบร้อย นี่คัน นี่เป็นหัวสนูครับผม ส่วนนี้เป็นถักเข้าร่องบ่านะครับเนาะ ตรงปลายหัวเป็นเอกลักษณ์ของเบียร์ซ่าบ่าวอุบลนะครับ คิดขึ้นมา แต่ก่อนมันไม่ได้สโลปเนาะ มันทำให้ตรงปลายนี่แตกครับผม ก็เลยสโลปเข้าไป เพื่อหลีกเลี่ยงการแตกเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม